ปราสาทหินเขาพระวิหาร อนุสรณ์ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อเทพเจ้า แต่เพื่อเป็นพยานแห่งรักแท้ ที่แม้พายุและกาลเวลาก็ไม่อาจพังทลายได้ วันนี้ แสงธรรมนำชีวิต ขอนำเสนอตำนานเรื่อง ปราสาทหินเขาพระวิหาร เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านผืนป่าดงดิบ ณชายแดนพนมดงรัก ผืนฟ้ากว้างทอดยาวสุดสายตา ทว่าณเบื้องสูง มีหน้าผาสูงเสียดฟ้าตั้งตระหง่านดุจประตูแห่งสวรรค์ ณเบื้องล่างของเขานั้น มีนครโบราณอันรุ่งเรือง กลองศึกก้องสนั่น เมื่อราชาแห่งนครเสด็จออกประกาศกลางท้องพระลานว่า เราจักสร้างวิหารแห่งพระศิวะ บนยอดผาสูงสุด เพื่อเป็นศูนย์รวมศรัทธา เชื่อมโลกมนุษย์กับแดนสวรรค์ เสียงฮือฮาดังกระจายไปทั่ว ทหาร ขุนนางและราษฎรต่างเหลียวมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ เขาจับปราสาทบนหน้าผาอันสูงชันได้อย่างไรกันนี่ ที่นั่นลมแรง หินแข็งกระด้าง ไม่ใครกล้าแม้แต่จะขึ้นไปหรอก ขุนนางผู้ใหญ่ก้าวออกมากราบทูลว่า ฝ่าพระบาท หากจะสร้างคงต้องใช้แรงและชีวิตนับพัน ไม่อาจสำเร็จแม้ในชั่วอายุคน แต่ดวงเนตรของพระราชากลับเปล่งประกายไม่หวั่นไหว ศรัทธาหากไม่ถูกทดสอบก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ หากใจมั่นคง แม้หินผาสูงเสียดฟ้าก็จะกลายเป็นบัลลังก์ของเทพเจ้า ความเงียบกริบปกคลุมทั่วลาน หลายคนยังเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น และท่ามกลางหมู่ชน มีชายหนุ่มผู้หนึ่งก้าวออกมา เขาคืออินทรา ช่างแกะสลักหนุ่มรูปงาม ดวงตาเปี่ยมด้วยไฟแห่งความฝัน เขาก้มศีรษะต่อหน้าพระราชา ขอพระพงศ์ทรงโปรดประทานโอกาส ข้าจะอุทิศแรงกายและวิชาทั้งหมด เพื่อสร้างศิลาสวรรค์บนหน้าผาให้สำเร็จ เสียงของเขามั่นคงและก้องกังวาน จนฝูงชนต่างตะลึง บางคนแอบซุบซิบ ชายผู้นี้บ้าบิ่นนัก แต่ก็อาจเป็นผู้เดียวที่กล้าท้าทายผาหิน แววตาของราชาเปล่งประกายพึงพอใจ พระองค์พยักหน้าช้าๆ ดี หากเจ้ามีใจศรัทธา เราจักให้เจ้าเป็นหัวหน้าช่าง ดูแลการสร้างปราสาทบนเขาพระวิหาร คำประกาศนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าแลบกลางใจอินทรา เขารู้ทันทีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจอันยิ่งใหญ่ ภารกิจที่จะไม่เพียงเปลี่ยนชะตาของอาณาจักร แต่ยังเปลี่ยนชะตาหัวใจของเขาเองด้วย เสียงกลองชัย ดังก้องอีกครั้ง ประกาศจุดเริ่มต้นของตำนาน ตำนานแห่งปราสาทบนหน้าผาแห่งศรัทธา
ยามอาทิตย์อัสดง แสงสีทองอาบปราสาทกำแพงหินแห่งนครโบราณ ผู้คนยังคงกล่าวขานถึงราชโองการอันยิ่งใหญ่ และการอาสาของชายหนุ่มผู้กล้าหาญอินทรา แต่เบื้องหลังความเด็ดเดี่ยวของเขาไม่ได้มีเพียงศรัทธาต่อเทพเจ้า หากยังมีแรงใจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ณ เรือนเสนาบดีผู้สูงศักดิ์ มีหญิงสาวผู้หนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง นางคือกัญญา ธิดาเพียงคนเดียวของเสนาบดี นางงามเลิศประหนึ่งเทพธิดา ดวงตาอ่อนโยน แต่แฝงความเศร้าลึกอยู่ภายใน กัญญาเฝ้ามองยอดเขาพระวิหารที่ไกลสุดขอบตา สายลมเย็นพัดกลีบดอกไม้ร่วงโรยลงตรงหน้า พลันมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น อินทราก้าวเข้ามา ทั้งสองสบตากันราวกับโลกหยุดหมุน อินทรา กัญญาเอ่ยเสียงสั่น ข่าวลือเป็นจริงหรือ เจ้าจะอาสาสร้างปราสาทบนหน้าผานั้นจริงหรือ อินทรายิ้มบางๆ แม้ใบหน้าเปื้อนฝุ่นและรอยอิดโรยจากการซ้อมงานแกะสลัก ใช่ ข้าจะทำให้สำเร็จ ไม่ใช่เพียงเพื่อถวายแด่พระศิวะ แต่เพื่อเจ้า เพื่อคำมั่นที่เรามีต่อกัน ดวงตาของกัญญาสั่นไหว น้ำตาคลอแต่ก่อนที่หยดน้ำจะร่วง นางกุมมือของเขาไว้แน่น ท่านพ่อต้องการให้ข้าแต่งกับขุนนางผู้มั่งคั่ง ข้าถูกกดดันทุกวัน หากเจ้าพลาด ข้าคงไม่พ้นโชคชะตานั้น
อินทรากระชับมือเธอแน่น ดวงตาเปี่ยมด้วยไฟมุ่งมั่น กัญญา ฟังข้าเถอะ หากข้าสร้างประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารได้สำเร็จ ข้าจะกลับมาสู่เจ้าด้วยเกียรติและความภาคภูมิ และจะขอเจ้าจากท่านพ่อด้วยสองมือของข้าเอง เสียงหัวใจทั้งคู่สั่นสะเทือนดังก้องยิ่งกว่าลมบนยอดเขา กัญญาสะอื้นแต่ยังยิ้ม น้ำตาเปล่งประกายดังเพชรกลางแสงตะวันลับขอบฟ้า อินทราไม่ว่านานเพียงใดข้าจะรอ ตราบใดที่เจ้ามิได้ทอดทิ้งความฝัน ข้าจะไม่ทอดทิ้งความรัก อินทราสบตานาง ก่อนจะโน้มศีรษะลงแตะหน้าผากเธอเบาๆ ราวกับเป็นตราประทับของคำสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ เบื้องไกลเสียงกรองชัยของราชสำนักดังขึ้นอีกครั้ง ประกาศเริ่มงานก่อสร้างปราสาทเขาพระวิหาร และจากวินาทีนั้น ศรัทธาและความรักได้ผูกพันกันเป็นหนึ่งเดียว เสียงค้อนและสิ่ว ดังก้องสะท้อนท่ามกลางหน้าผาสูงชัน อินทรายืนอยู่เบื้องหน้าก้อนหินมหึมา เหงื่อไหลอาบร่าง แต่ดวงตายังคงสว่างไสวด้วยเปลวไฟแห่งศรัทธา วันคืนผันผ่านเป็นเดือน เดือนผันผ่านเป็นปี ทุกเส้นสายที่สลักลงบนหินนั้น ไม่ได้มีเพียงศิลปะ แต่คือหัวใจของเขาที่หล่อหลอมอยู่ในนั้น ประตูศักดิ์สิทธิ์เริ่มปรากฏขึ้น ลวดลายเทพเจ้า ลายกนก และเรื่องราวมหากาพย์รามายณะค่อยๆ ปรากฏทีละชิ้น ราวกับหินนั้นมีชีวิต เหล่าช่างคนอื่นๆ บางคนท้อถอย บางคนเจ็บป่วยล้มตาย อินทรากลับเป็นดั่งเสาหลักที่คอยยืนหยัด เขามักบอกพวกเขาว่า ศรัทธาของเราจะทำให้หินแข็งกลายเป็นวิหาร ศรัทธานั้นจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ แต่ทุกค่ำคืนเมื่อเสียงค้อนสิ่วสงบลง หัวใจของเขากลับพร่ำเรียกหานางกัญญา เขารู้ดีว่าในนคร นางกำลังถูกบีบคั้นจากบิดา และเงามืดของขุนนางผู้มั่งคั่งกำลังใกล้เข้ามา ด้านกัญญาเอง นางถูกกักให้อยู่ในคฤหาสน์แทบตลอดเวลา กัญญา เจ้าคือบุตรสาวเสนาบดี เจ้าต้องแต่งงานกับผู้ที่คู่ควร เสียงบิดาก้องกังวาน นางนั่งนิ่ง หยาดน้ำตาร่วงลงเงียบๆ ในใจยังคงยึดมั่นต่อคำมั่นของอินทรา ทุกครั้งที่แอบมองไปยังยอดเขาพระวิหารที่ไกลสุดตา นางกระซิบกับสายลมว่า อินทรา เจ้าจะไม่ลืมคำสัญญาใช่หรือไม่ ข้าจะรอ แม้โลกทั้งใบจะกดดันให้ข้าละทิ้ง คืนหนึ่ง อินทรายืนอยู่เบื้องหน้าประตูที่ใกล้สมบูรณ์ ดวงจันทร์เต็มดวงสาดแสงสีเงินบนผิวหินที่สลักลวดลายสวยงามราวกับเทพประทาน อินทรายกมือแตะลงบนหิน และพึมพำกับตนเองว่า อีกเพียงไม่นาน กัญญา อีกไม่นาน ข้าจะกลับไปหาเจ้า ทว่าโชคชะตาไม่เคยปราณีใคร เสียงฟ้าคำรามจากขอบฟ้าเหมือนเตือนให้รู้ว่า บททดสอบที่แท้จริงกำลังจะมาถึง ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าเหนือเขาพระวิหารมืดทะมึน ดวงจันทร์ถูกกลืนหายไปในหมู่เมฆดำ เสียงลมพัดหวีดหวิว ดังก้องราวกับเสียงร้องไห้ของเทพเจ้า อินทรายังคงยืนอยู่เบื้องหน้าประตูศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์ มือของเขาเปื้อนฝุ่นหิน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง อีกเพียงไม่นาน เขากระซิบกับตนเอง แต่แล้วเสียงฟ้าผ่าก็แผดสนั่น แผ่นดินสั่นสะเทือน หินมหึมาร่วงลงมาจากหน้าผา เสียงแตกหักดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา เหล่าช่างต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด อินทรา รีบถอยออกมา เสียงเพื่อนช่างร้องเตือน ทว่า อินทรากลับวิ่งเข้าไปตรงกลาง ค้ำยันเสาศิลาอันใหญ่ที่กำลังจะล้ม ไม่ได้ งานนี้คือชีวิตของพวกเรา หากปล่อยให้พังศรัทธาทั้งหมดจะสูญสิ้น ฝนกระหน่ำลงมาราวกับสวรรค์ร่ำไห้ อินทรากัดฟันพยายามพยุงหินก้อนมหึมา สิ่วในมือร่วงลงสู่พื้น เสียงกระแทกดังแข่งกับสายฟ้าที่ผ่าลงใกล้ๆ จากไกลโพ้น จันยายืนอยู่ริมระเบียงคฤหาสน์มองเห็นแสงสายฟ้าที่ส่องกระแทกลงบนยอดเขาพระวิหาร นางใจสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาเอ่อท้น โดยไม่รู้ว่าเหตุใด หัวใจถึงเจ็บปวดหนักหา รุ่งเช้า เมื่อพายุสงบลง กองช่างพากันเดินตามซากหินที่ถล่มลงมา หวังจะพบร่างของหัวหน้าช่างผู้กล้า แต่สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเศษศิลาที่แตกหักและลวดลายบางส่วนที่ยังคงสมบูรณ์อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีร่างของอินทรา ไม่มีแม้แต่เงา มีเพียงเสียงเล่าขานว่า เขาได้ถูกสวรรค์รับไปแล้ว เหล่าช่างต่างคุกเข่าลงเบื้องหน้าประตูหินที่ยังคงยืนอยู่ แม้ถูกพายุถล่ม น้ำตาของพวกเขาไหลพราก แต่ก็เต็มไปด้วยความศรัทธาในผลงานที่อินทราทิ้งไว้ กัญญาได้รับข่าว นางทรุดตัวลงร้องไห้แทบขาดใจ ร่างบางสั่นเทย ดวงตาแดงก่ำ อินทรา เจ้าทิ้งข้าไปจริงหรือ หรือเพียงสวรรค์กำลังทดสอบความรักของเรา แต่แม้น้ำตาจะพรากไหลไม่หยุดนั้น นางยังคงสวมผ้าขาวเดินขึ้นเขาพระวิหารทุกปี จุดเทียนถวายต่อหน้าศิลาแกะสลัก เพื่อรำลึกถึงชายผู้เป็นที่รัก แสงเทียนนั้นส่องวูบไหวกลางลมหนาว ราวกับเป็นสัญญาณว่า ดวงวิญญาณของอินทรายังคงอยู่ที่นั่น
กาลเวลาผ่านพ้นไป
คอยเฝ้ามองนางอยู่ ฤดูกาลเปลี่ยนหมุนเวียนไม่รู้กี่ร้อยปี สายลมยังพัดเหนือยอดเขาพระวิหาร ดวงตะวันยังส่องสว่างทุกเช้า และปราสาทหินก็ยังคงตระหง่าน ยืนหยัดกลางหน้าผาสูงเสียดฟ้า ลวดลายที่อินทราและเหล่าช่างได้ร่วมกันสลักไว้ ยังคงคมชัด ดุจเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวาน ไม่ว่าพายุหรือกาลเวลาก็ไม่อาจลบเลือนร่องรอยแห่งศรัทธานั้นได้ ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เดินทางขึ้นไปสักการะบนปราสาทหิน พนมมือก้มศีรษะต่อหน้าประตูศักดิ์สิทธิ์ และต่างเล่าขานกันต่อว่า ในยามรุ่งอรุณ แสงแรกของอาทิตย์จะทอดผ่านบรรลาลัย ทำให้ปรากฏเงาของชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนั่งลง เงยหน้ามองหินผา มือเหมือนยังคงจับสิวแกะสลักอยู่เงียบๆ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อว่า นั่นคือเงาของอินทรา ผู้ซึ่งถูกสวรรค์รับไป แต่หัวใจยังคงเฝ้ารอหญิงคนรักอยู่ที่นี่ ส่วนเรื่องของกัญญา แม้นางจากโลกนี้ไปนานแล้ว แต่ตำนานยังคงเล่าขานว่า ทุกปีดวงวิญญาณของนางจะกลับมาจุดเทียนณปราสาท เปลวไฟเล็กๆที่ลอยสั่นไหวในความมืดนั้น คือตราประทับแห่งความรักที่ไม่เสื่อมคลาย ผู้คนที่เดินทางไปเยือนเขาพระวิหารต่างยืนยันว่า เมื่อสายลมพัดผ่านร่องหินและบันไดศักดิ์สิทธิ์ จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ความรักแท้ไม่ได้วัดด้วยการครอบครอง แต่ด้วยการคงอยู่ แม้เมื่อร่างกายสูญสลาย แต่หัวใจและศรัทธาจะเป็นนิรันดร์ ปราสาทหินเขาพระวิหาร จึงไม่ได้เป็นเพียงมหาวิหารศักดิ์สิทธิ์ หากแต่เป็นอนุสรณ์แห่งความรักและการรอคอย เป็นเรื่องเล่าที่ไม่เคยเลือนหายไปจากใจผู้คน ตราบใดที่ยังมีลมพัดบนยอดเขา ตราบใดที่ยังมีแสงตะวันทอดผ่านบรรลาลัย ตำนานของอินทราและกัญญาจะยังคงอยู่ชั่วกาลนาน dot dot dot
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอให้ท่านได้พบกับความสุขสงบในชีวิตอย่างแท้จริงและทุกลมหายใจ ด้วยอำนาจบารมีแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระศรีพระรัตนตรัย ขอโปรดเมตตาประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยและภยันอันตรายทั้งปวง ขอให้มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ค้าขายรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาโดยเร็วพลัน หากท่านรู้สึกเป็นมงคล ขอเชิญพิมพ์ สาธุ เพื่อรับพรอันประเสริฐนี้ร่วมกัน และหากท่านอยากมีธรรมะดีๆ ไว้เติมพลังใจในทุกๆวัน ขอฝากกดติดตามช่อง แสงธรรมนำชีวิต ไว้ในความเมตตาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ